เฮ้ยทุกคนผมไปเจอเกมส่งพิซซ่ามาเว้ยมันจะเป็นเกมแบบ pizza delivery อ่ะให้เราแบบว่าเออไปส่งตามบ้านคนอ่ะเออแล้วผมก็แบบลองโหลดมาเล่นดูอ่ะคือเกมมันก็น่าเล่นนะแต่ว่ามันเป็นเกมที่แบบเก่ามากๆแล้วอ่ะเดี๋ยวผมจะมาดูว่าเกมเก่าๆเนี่ยจะเป็นเกมส่งพิซซ่าที่สนุกหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลย โอเคครับแล้วก็มาที่ร้านพิซซ่าแล้วนะฮะเอ้ยไม่ใช่พิซซ่าดิต้องบอกว่าเออเราอยู่ที่ หน้าบ้านนะฮะของลูกค้านะครับ แล้วนี่ก็เป็นเอ่อซุปเปอร์คัพนะ <laughs> ซุปเปอร์คัพคันแดงแรงฤทธิ์รถรถซื้อแกงของแม่เองนะฮะ นี่ก็เป็นอ่ากล่องพิซซ่าเรานะ ก็น่าจะให้เรามาส่งตามบ้านนี้มั้งแต่ว่า เอ่อ เดี๋ยวก่อนนะ <coughs> โอ้ <laughs> เอ่อทำไมรอบข้างเราเป็นป่าจังพิซซ่าทำงานตอนคืนด้วยเหรอสงสัยเป็นเด็กพาร์ทไทม์นะฮะ เดินช้าจังเลย เอ่อ มีเตียงนอนด้วยทุกคน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> อะไรของผมวะ โอ้ว้าวบ้านหลังใหญ่มากเลยเดี๋ยวครับต้องส่งพิซซ่าครับทุกคน อืม What is it อ๋อ pizza delivery ครับโอ้พิซซ่าอย่างนั้นเหรอเข้ามาข้างในก่อนสิเดี๋ยวฉันไปเอาเงินให้แป๊บหนึ่งเอ่อเข้ามาแล้ว เฮ้ยเดี๋ยว เกมส่งพิซซ่าทุกคนเออไม่แค่เกมส่งพิซซ่าเกมนึงอ่ะเอาอะไรมากมา โอ้ อาชีพ เอ้า ชีต เออเอาพิซซ่ามาบนโต๊ะเลยโอเคครับผมวางบนโต๊ะนะโอเควางแล้วครับ เอ่อต้องรอก่อนใช่ไหม โอเครอก็ได้ไม่เป็นไร เอ้า เอ้า เฮ้ย เฮ้ย เอ่อ โทรศัพท์เปิดแฟลชไดรฟ์เหรอเอ้ยเปิดแฟลช flashlight โอเคได้เลย เออเปิดไงวะเขาบอกว่าให้เราเปิดแฟลชไดรฟ์นะฮะเอ้ยเปิดแฟลชไดรฟ์เฉยเลยเปิดไฟฉายนะฮะ ครับ I shall you heard that เอ่อโอเคผมผมผมเปิดไฟฉายเป็นวะ ประเด็นคือผมแปลอังกฤษไม่ออกเว้ย นี่หรือเปล่า เฮ้ย เออผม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 ไม่รีบไปแล้วโอ้มัม มัม ทำไมเขาคุยกับเราเลยวะเฮ้ย เออ Mom Are you here? <laughs> โอ้ โอ้ฉันกลับออกฉันกลับออกไป I got the left it right now. ฉันออกไปเดี๋ยวนี้อ้อ Mom เฮ้ย เสียงอะไรวะ What the fuck is What the fuck was that? เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว ผมมึน เออ เฮ้ย วู้ว้าว Jesus ทำไมซาวน่ากลัวจังวะทุกคน บันไดว่ะทุกคนเดี๋ยวแป๊บนึง หน้าผียังอยู่ป่ะ <laughs> ยังอยู่ไว้จนทั้งนั้นกูชิบหาย เอ่อ Mom ผมมาเอาตังค์แล้วครับ เอ่อ ค่าพิซซ่าผมละ Mom ค่าพิซซ่าผมอะเฮ้ยมีมาเยอะแยะด้วย Mom ฮัลโหล ค่าพิซซ่าผมละ Mom ห้องไหนวะเนี่ย มันบั๊กใช่ไหมเนี่ย Mom she not here ไม่อยู่เหรอ อะไรอะเงินเหรอ Mom ไปไหนวะ Mom หายเหรอ โทรศัพท์ Mom อยู่นี่เว้ย โอ้ มืดจังเลยอ่ะ เช้านี้จะเจอมามัมไหมเนี่ย เจอมัมไหมวันเนี้ย เจอมัมไหม ขึ้นได้อีกอ่ะ ขึ้นมาทำไมวะ มัมไปไหนอะ เก็บได้ปะเนี่ย มันบั๊กเปล่าวะทุกคน ผมออกมาตรงหน้าต่างหลังคาเนี่ย ไอ้พวกกูเป็นเกมส่งพิซซ่าไง พวกกูบั๊กแน่เลย เออ ไม่เห็นจะมีอะไรเลยอะ ลงไปข้างล่างคืนเหรอ มัม โอ้ เขาหายไปไหนแล้วอะ Mom are you here? Mom คุณคุณอยู่ที่นี่ไหม เฮ้ย เสียงมือถือมัมป่ะ ข้างบนแน่เลยว่ะทุกคน มันต้องอยู่ข้างบนแน่ๆ ขึ้นมาแล้ว นี่ไง
Mommy? Mommy, where are you?
มามี
Mommy?
เฮ้ย โอ้ชิต
Anyone take
มามีอยู่ไหน อะไร ใครมาหามามีวะเนี่ย อะไรอะ มันจะมี jump scare ป่ะวันนี้ อะไรอะอะไรวะ ไลท์อะอะไรวะอ่านไม่ออกอะมัน please อะไรวะ please of pizza เหรอ อะไรวะ เฮ้ย มัม
Hey, Zach.
ผมว่าผมต้องไปแล้ว ว่ามันไม่ใช่เกมส่งพิซซ่าธรรมดาแล้วมัม
Let you know that
เสียงผู้หญิงเว้ย
I love you. And every moment I spent with you was has meant everything to me.
มัม มัม มัมไม่เอาอย่างนี้ได้ไหม เออ What the fuck มัมผมมืดหมดแล้วเนี่ย เอาเงินมา ให้ผมออกจากบ้านมัมได้แล้ว My heart can't take this anymore. What? เออหัวใจฉันกำลังจะวายกันเหรอ มัมผมต้องไปแล้วนะมัม โอ้ เออเออ ฉันเป็นอะไรวะ อ้า อ้า เออมันส่งพิซซ่าไม่ใช่เหรอแล้วทำไมเมื่อกี้ เมื่อกี้มันอะไรวะผมว่ามันต้องเป็นแบบ ข้อผิดพลาดของเกมไม่แน่เลยทุกคนคือมันเป็นเกมส่งพิซซ่ามันไม่น่าใช่เกมผีอ่ะเออ มันจะเป็นเกมผีไปได้ยังไงวะผมว่ามันต้องไม่ใช่แน่ๆเลยเว้ย เฮ้ย เอาใหม่ทีเอาใหม่ที กินน้ำแป๊บนึง <coughs> อ๋อ มาส่งพิซซ่าครับ คันใครน่ะอ๋อ pizza delivery ครับผม pizza delivery โอ้ซื้อเข้ามาข้างในก่อนสิใช้เวลาตั้งให้แป๊บสักครู่หนึ่ง โอเค ผมว่าเราต้อง survey ไว้ก่อนไว้ทุกคน ต้อง survey ไว้ก่อน ทางหนีที่ไล่ที่ดีที่สุดนะ survey survey ครับ survey ไว้ ขึ้นไม่ได้เว้ยต้องวางพิซซ่าก่อน ปึ๊บ รอรอรอ ผีน่ากลัวจังวะ เดินช้าจัดเลย มัม ฉันไม่เห็นเขาแล้วอ่ะ ไม่มีเขา She not here เขาไม่อยู่ที่นี่โอเค เขาอยู่ไหนวะ มัม มัมคุณอยู่ไหนเนี่ย Are you here? คุณอยู่ที่นี่ไหมมัมเฮ้ยมือถือมาแล้วมือถือมาแล้ว Her phone form อะไรเนี่ยอ่านไม่ออกว่ะเฮ้ยโง่ภาษาอังกฤษอย่างนี้แหละบอกแล้วให้ตั้งใจเรียนไง โอเคครับ
Mommy? Mommy, where are you?
หลักเดิมครับ แอบแอบแอบ
Mommy?
ก้มหน้า
You said you would take me.
เจอแน่ เจอแน่เกมนี้ เฮ้ยไม่เจอว่ะ ไลท์เอาสักอย่างช่างมันเถอะ ไปก่อน มัม คุณอยู่ไหนเนี่ย ผมจะเอาค่าพิซซ่า ผมจะออกจากบ้านแล้ว
Zach,
มันล็อกก็มันล็อก มัมมันล็อกก็มัม
I just wanted to let you know that
มัม มัม ไหนเกมส่งพิซซ่ามึงวะเนี่ย เฮ้ย มันไม่ใช่แล้ว เดี๋ยวมึนอยู่แป๊บนึง <laughs> ส่งพิซซ่าอะไรวะ เดี๋ยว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  ใจฉันมันเต้นรัวมากเกินไป เออ อะไรวะเนี่ย เหตุการณ์บ้าบออะไรเนี่ย โอ้ชี don't walk โอเค ฉันหยุดเดินก่อนทำใจฉันเต้นช้าลง โอ้เต้นแล้วมากทุกคน รู้สึกได้เลยว่าเสียงมันเข้าในเกม หายยังอะ เออ ไหนบอกกูเป็นเกมส่งพิซซ่าวะ อะไรอ่ะ ให้กูมาเจออะไรเนี่ย ให้กูมาเจออะไร สงสารเว็บแดงแม่กูบ้าง เข้าใจไหม อู้ ไปดีกว่า